ฮัลโหลทุกคนครับ cnroof on air ครับ วันนี้ฮะ มาอยู่กับบ้านหลังหนึ่งครับ คุณนกอยู่ไหนเนี่ย เอ้า คุณโห คุณนกมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
อ้าว มาก็ไม่บอก
เพื่อนๆครับ คุณนกครับ สวัสดีครับคุณนกแหมหมวกสวยด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
สีชมพูเฮ้ยใบเดียวในโลกเฮ้ยหมวก
ใบเดียวในโลก
cnroof เลยนี่
<laughs> ทำใบเดียวไม่
โอ้ cnroof Team ด้วยเหรอ
ได้เผื่อใคร
by Channel ด้วยโอ้โห เรียกว่าแบบเป็นหมวกใบเดียวเลยนะ คุณนกมานี่เรามายืนด้อมๆมองอะไรบ้างเขาเนี่ยนี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
<laughs> บ้านลูกค้า Perfect Place กรุงเทพกรีฑาพระราม9
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนอื่นเลยคุณนก เดี๋ยวผมขอบอกกันเลยฮะ คนที่มาดูในYouTube Channel แล้วก็ Facebook ฮะชอบถามว่าราคาเท่าไหร่ พยายามดูให้จบคลิปนะครับ เพราะว่าราคานะครับและงบประมาณทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ จะอยู่ในช่วงท้ายๆนะครับ ยังไงเรามีบอกอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ว่าวัสดุนี้ใช้ประมาณงบประมาณเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนเพื่อนๆทุกคนนะครับ ดูให้จบคลิป คุณนกครับ cnroof เปิดรับหน้างานแถวไหนนะ
สุขสวัสดิ์พระราม2
มีเปิดสุขสวัสดิ์พระราม 2เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่อยู่ในโซนนั้น
ค่ะ ค่ะติดต่อกันมาได้โทรสอบถามเช็คเขตพื้นที่กันก่อนค่ะ
เข้าติดต่อกันมาได้ ได้ครับอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกันหลังนี้ดีกว่านะว่าทำอะไรไปบ้างนะครับไป
ค่ะ
เราเข้ามาอยู่ภายใต้โครงสร้างหลังคาหลังนี้แล้วครับ คุณนกครับ วัสดุหลังนี้เป็นอะไรครับ
หลังนี้ใช้เป็นไวนิลท้องเรียบค่ะ
แผ่นไวนิลท้องเรียบนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ดูเรียบเนียนสวยงามเหมือนเป็นฝ้าตกแต่งไปในตัวด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ เวลาไวนิลท้องเรียบเนี่ยเวลาที่เราแหงนหน้าขึ้นไปใต้ท้องหลังคาเนี่ยก็จะเห็นเป็นเรียบๆแบบนี้
ครับผม อือฮึ
ค่ะถ้าเกิดว่าไม่มีงานฝ้าเนี่ยก็ยังจะเห็นเป็น โครงเหล็กแปรจันทันแบบนี้นะคะ
ก็เป็นงานโชว์แปลกันทันได้เลยก็คือ
ใช่จะได้ดูเป็นคอรงานกันเรื่องฝ้ากับไม่ฝ้าว่าเวลามองออกมาแล้วมันเป็นยังไงเวลาลูกค้าเลือกรูปดู
อือฮึ ใช่ และผมว่าข้อดีของไวนิลท้องเรียบที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วก็คือการลดเสียง
ค่ะ ใช่ในเรื่องของฝนตกเนี่ยเสียงจะซอฟต์แล้วก็เงียบกว่าวัสดุอื่นแผ่นเขาจะเป็นลักษณะยาว
นะ ครับผม
ทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเมทัลชีทหรือไวนิล
ครับผม
รอยต่อเขาก็เลยจะเหลือน้อย คือมันพัฒนาจากกระเบื้องซีแพคที่เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมสั้นๆ
ใช่
ต่อหลายๆชิ้น
ถูกต้อง
อันนั้นรอยต่อก็เลยจะเยอะ
ใช่เพราะยิ่งรอยต่อเยอะก็มันก็มีจุด
ความเสี่ยงมันเยอะ
ใช่มันมีจุดที่จะโอกาสรั่วซึมได้ง่ายก่ว่าซึ่งไม่เหมือนกับหลังคาวัสดุแบบใหม่
ใช ใช่แบบใหม่พวกเมทัลชีทพวกไวนิลนี่คือจะว่ายาวตามตัวบ้านเลยต่อแค่
นะครับ อือฮึ แค่ต่อเข้ากับตรง
หน้ากว้างของแผ่นแต่มีแค่กี่ช่องกี่ช่องรอยต่อมีแค่นิดเดียวแล้วก็ส่วนมากแผ่นก็จะมีจิ๊กซอว์มีครอบให้
นั่นแหละครับเพื่อน มีครอบให้
ป้องกันการรั่วซึม
มาถึงตรงนี้ครับเห็นมีเสาด้วย
ค่ะ
ลงเสาตกแต่งด้วยใช่ไหมครับ
หลังนี้เพิ่มเป็นเสาตกแต่งเป็นเสา5ต้นแปะนอก
แล้วอย่างนี้ต้องลงเข็มไหมฮะ
ในส่วนของตรงนี้ตำแหน่งเสาลงดินหมดเลยทั้ง4ต้นก็คือมีการลงเข็ม ทั้ง4ต้นลูกค้าเพิ่มเสาฝั่งตัวบ้านด้วยไม่อยากยึดเกาะ ค่ะก็เลยต้องมีเข็ม4หลุม
ต้องมีเข็มสี่หลุมเนาะ
ค่ะ
อย่างนี้ หลุมละเท่าไหร่เข็ม
อันนี้เขาลงเป็นเลท6เหลี่ยม3เมตรอยู่ที่หลุมละ 3,500
แต่ถ้าเสาตกแต่งถ้าเราผมอยากได้แบบเนี้ย
ค่ะ
เพิ่มเสาตกแต่งเข้าไป
ก็คือต้นละ 2,500 2ต้นคู่หน้า 5,000 บาทค่ะ
การเป็นประมาณนี้นะครับงบประมาณนะครับเพื่อนๆอยากได้เสาตกแต่งเพิ่มเป็นของตกแต่งไปนิดนึงก็เพิ่ม 2,500 ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
รางน้ำครับเป็นขนาดเท่าไหร่
รางน้ำยังเป็นสแตนเลส4นิ้วท่อน้ำทิ้ง
ครับ
PVC 2.5
เราใช้ท่อที่หัวอ้วนใหญ่นะครับระบายน้ำได้ทันแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
มาถึงสีดีกว่าผมรู้สึกว่าการให้สีของบ้านหลังนี้นะครับท่านเจ้าของบ้านเลือกเป็นแบบเหมือนเป็น
ลูกค้าเลือกเอง
two-tone อะ
<laughs>
เนาะเป็นเหมือน two-tone เลย
แต่ออกครีมครีมคลีนคลีนหน่อย
เป็นครีมเหมือนกับ
สีจะอ่อนหน่อย
สีไม้โอ๊กอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้านนอกเนี่ยดูลักษณะของโครงสร้างของหมู่บ้านหลังเนี้ยเขาจะเป็นเนื้อไม้ข้างนอก
ค่ะ เขาจะออกเป็นสีอ่อนเหลืองอ่อนเหมือน
เขาจะออกเป็นสีแบบใช่
ไม้สัก สักทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกโทนนี้
ใช่ ผมก็เลยว่าท่านเจ้าของบ้านหลังนี้เลยเลือกให้มันเป็นคล้ายๆแบบโซนเดียวกันไปเลยนะโซนแบบธรรมชาติธรรมชาติไม้ไม้เนื้อไม้หน่อยนะครับ
ใช่ ค่ะ
อย่างนี้ทางcnroofเราก็สามารถทำเฉดสีนี้ให้ได้
ใช่ค่ะก็คือเรื่องสีโครงนี้ก็คือลูกค้าเลือกได้ไม่มีบวกเพิ่มไม่จำเป็นต้องเป็นดำด้านถ้าฉันจะเอาสีทูโทนต้องบวกเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยู่ในนี้อยู่แล้วค่ะ
ครับนี่ครับเพื่อนๆครับอย่างนี้ดีเลยนะครับคือบางคนแบบเข้าใจว่าเฮ้ยถ้าฉันจะทำสีต้องเป็นสีดำเสมอไปหรือเปล่าสีดำด้านไปที่ไหนก็จะสีดำด้านดำด้านดำด้าน
ถ้าสีแปลกๆฉันต้องจ่ายเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่คือถ้าผมต้องการสีที่เป็นในสไตล์ของผมเองต้องจ่ายเสียเงินเพิ่มไหมทางcnroofไม่มี
ค่ะก็จบอยู่ในราคาตารางเมตรอยู่แล้ว
อ๋อเราอยู่ในนี้อยู่แล้วเราไม่มีบวกเพิ่มนะครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกสีได้ตามใจเรานะครับอย่างนี้สวยนะถือว่าสวยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มาในส่วนตรงนี้ครับคุณนกครับนี่แหละที่อยากจะให้ดูที่คุณนกบอกว่าเสาตกแต่งเรียกเป็นเสาสไตล์อะไรนะ
ใช่อันนี้เสาตกแต่งมันจะเป็นลายเขาเรียกว่าเสา5ต้นแปะนอก
เสา แปะนอกแปะนอกคืออะไร
ใช่แปะนอกก็คือเชื่อมด้านนอกทั้งหมดปกติจะค้ำอยู่ใต้โครง
อ๋อ เข้าใจแล้วคือปลายเสาหัวเสาเนี่ยนะ
ใช่
ส่วนมากเนี่ยเขาจะค้ำลงมาเลย
อย่างเทสก่อนที่หนูบอกว่าหนูชอบคือเขาจะบากเป็นตัว
ครับ
L แล้วก็งับโครงไว้อันนั้นก็จะดูเหมือนในเรื่องของการตัดเหล็กเรื่องความละเอียดอ่อนอีก
ใช่ใช่ใช่ อ่าฮะอ่าฮะ ก็เป็นสไตล์หนึ่งแต่อันนี้ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่ง
ค่ะแต่ ใช่อันนี้เป็นแปะนอก
นี่คือแปะนอกไปแบบนี้เลย
ค่ะ
ก็คือรับก็ด้านนอกเลย
ค่ะ
ซึ่ง มาในส่วนของเสา
เสาตัวบ้านก็แปะด้วยเพื่อที่จะให้มันล็อกกัน
ทุกที เห็นไหมครับเพื่อนๆจากคล้ายใช่ไหมมันจะเป็นไปในทางเดียวกันแหละ
ดูเป็นสไตล์ไป
เป็นสไตล์เดียวกันเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยอย่างเสา เขาเรียกอะไรเสาตัวบ้าน
เสาเดี่ยวเสาฝั่งตัวบ้าน
อันนี้ขนาดประมาณเท่าไหร่
4 นิ้วคูณ4 นิ้ว
4 นิ้วคูณ4 นิ้วนะครับซึ่งตรงนี้เราก็มี ลงเข็มด้วย
ลงเข็มพอจบงานเราก็มีหุ้มหัวเสาเหมือนเดิม
เหมือนกัน เหมือนเดิมฮะกันความชื้นกันน้ำ
ค่ะ ใช่กันน้ำโดยตรงก็มีความแข็งแรงเท่าๆกันของทุกๆเสาอะค่ะพี่
ครับ มันคือดีไซน์ว่าง่ายๆเนี่ยมันคือดีไซน์มันคือการออกแบบ
ใช่ เพียงแต่ว่าถ้าเพิ่มเสาแต่งแข็งแรงกว่าไหมเสาเดี่ยวจะแข็งแรงไหมคือรับน้ำหนักได้เหมือนกันถ้าแต่งนี่ก็คือตกแต่งให้สวยงามค่ะ
ครับ แปรจันทันเดี๋ยวก่อนผมอธิบายนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยเข้ามาดูกับเราเนี่ยบางทีไปดูจะชอบสงสัยว่าแปรจันทันเราเนี่ยใช้ขนาดเท่าไหร่
จันทันนะคะจะเป็นเหล็กที่จากตัวบ้านจากตัวบ้านยิงไปหารั้ว
ครับผม
ตรงนี้เรียกว่าจันทัน
ขวางนี้ไปข้างหน้านะ
ค่ะ จะเป็นขนาด4 คูณ 2
4 คูณ 2 นะครับเพื่อนๆดูไว้นะครับเป็นอย่างนี้นะ4
ใช่ค่ะ
คูณ 2 นะครับส่วน
ค่ะสำหรับรับน้ำหนักโครงสร้างส่วนแปร
แปรเป็นเส้นเล็กๆเนี่ย
เป็นเส้นเล็กๆที่ยิงจากซ้ายไปขวาอันนี้เรียกแปรค่ะเป็นนิ้วคูณนิ้ว
ขวางไป นิ้วคูณนิ้ว
สำหรับยึดน็อตยึดสกรู
ครับ
ค่ะระยะความถี่ก็จะแข็งแรง
อย่างเงี้ยแปรอย่างเงี้ยครับระยะมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ช่องหนึ่งเนี่ย
อยู่ที่30ไม่เกิน40ค่ะอยู่ในระยะมาตรฐานที่กำหนด
คือมาตรฐานนั่นเองนะครับสวยครับถือว่าสวยนะครับงานเรียบร้อยนะครับแล้วก็สีดูดีเลยทีเดียวเก๋ผมชอบอ่ะเสาแบบเนี้ยเท่ดี
ใช่ ค่ะ ดูอ่อน <laughs> แปะนอกก็ดูแข็งแรงนะ
นะครับเพิ่มกันอีกนิดนึงเป็นของแต่งไปเลยนะ
ค่ะ
ไปครับเดี๋ยวเราไปสรุปด้านหน้ากันดีกว่าครับว่าหลังนี้ทำไปเท่าไหร่
ค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของบ้านหลังนี้นะครับมาถึงที่ทุกคนรอคอยครับเรื่องงบประมาณค่าใช้จ่ายของบ้านหลังนี้ครับคุณนก
ค่ะ ในส่วนของตรงนี้โรงรถ เป็นรูปสี่เหลี่ยมไม่ได้ทำเทเลสจะอยู่ที่ประมาณ22ตาราง
ครับผม ครับผม
ค่ะแล้วก็ลงเข็ม4หลุมฝั่งตัวบ้านด้วย
ครับผม
ค่ะแล้วก็บวกเสาตกแต่งคู่หน้าเสาเดี่ยว4 คูณ 4คู่หลังจะจบอยู่ที่ประมาณ
ครับผม
77,000 ค่ะ
77,000 บาทได้แบบนี้ไปเลยทาสีแบบนี้ก็คือพร้อมใช้งานได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะบวกสีทูโทนสีเลือกได้ไม่มีบวกเพิ่ม
อ๋อถ้าเราเรื่องลักษณะสีทูโทนนี่เราก็สามารถเลือกได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับเราจะใช้สีไหนก็ได้
ใช่ค่ะ
ซึ่ง cnroof เนี่ย ก็สามารถเนรมิตให้ได้เพราะว่า cnroof มีเครื่องได้ข่าวว่าสั่ง
สั่งได้
ได้ข่าวว่าบอสนี่ไม่ธรรมดาเลยครับบอสเนี่ยนะฮะขยันซื้อจริงๆนะฮะ
ปัญหามันเยอะร้านสีมันซื้อยากเขาไม่มีเบสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่เคยได้ข่าวมาเหมือนกันครับเรื่องสี
ก็เลยซื้อเครื่องมาซะดีกว่าเลย
ซึ่งมาแล้วผสมได้เองเลยนี่แหละฮะเลือกได้ตามใจชอบของคุณเองนะครับ
ใช่
ยังไงครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ชอบนะฮะหรืออยากจะปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับโครงหลังคาโมเดิร์นสไตล์นะครับให้เข้าไปได้ที่เพจของเรา เพจเรามี
เพจ
2 เพจเพจอะไรบ้างครับ
ค่ะเพจหลักก็จะเป็นเพจ cnroof รับทำหลังคานะคะแล้วก็อีกเพจหนึ่งจะเป็น
ครับ
cnroof Plus ค่ะ
ซีรูพัทนั่นเองซีรูพัทก็จะเป็นลักษณะของบ้านทาวน์โฮมนะครับพี่น้องที่อยู่ในลักษณะบ้านทาวน์โฮมลองไปดูตัวอย่างงานได้นะครับ
ค่ะ
ก่อนจากกันไปครับ เช่นเคยนะครับ เลือกสิ่งที่ใช่ในสไตล์ที่คุณชอบ แล้วcnroof จะทำในสิ่งที่คุณฝัน เพื่อให้บ้านเป็นบ้านที่น่าอยู่อย่างแท้จริงครับ ส่วน EP นี้ขอบคุณทุกการติดตามและขอบคุณท่านเจ้าของบ้านด้วยนะครับ ที่ให้เรามาถ่ายทำนะครับ
ค่ะ
พบกันใหม่ EP หน้า ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ชอบ two-tone มากเลยอ่ะอยากได้เป็นชมพูขาวแบบหมวกได้ไหมชมพูขาว
เสียกาแฟใส่ครีมอีกแล้ว
ได้ไหมเอาแบบนี้เอาชมพูขาวได้ไหม
อืม